สวัสดีครับ เดชญ่าชาแนลพบพ้อกันยามแลงคือเก่าครับพี่น้องหลังจากเลิกการเลิกงานมาพี่น้องมา กินขนมจีนนำกันพี่น้องมื้อนี้ <laughs> ได้ขนมจีนน้ำยา น้ำยากะทิพี่น้องใส่กับอ่าตีนไก่นำพี่น้อง มามาพี่น้องมาปูอยู่ไก่อยู่ไก่นี่ผักกะสิใส่นี่มีผักข้าวทองนำพี่น้อง ผักข้าวทองแล้วก็สิมีพวกกะหล่ำหยังก็หั่นมาเรียบร้อยแล้วล่ะพี่น้องนะขออนุญาตพี่น้อง อ่าส่งก็หากันพี่น้องผักข้าวทองนี่ก็บ่ต้องห่วงพี่น้องบ่ต้องเด็ดเป็นใบดอก เอามันแบบนี้แหละพี่น้อง <laughs> กินทั้งปูทั้งยามัน <laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อปูอยู่ไกลอยู่ไกล แซ่บๆนำกันพี่น้อง เนี่ย พี่น้องท่านใดได้เบิ่งได้ชมก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อฝากเป็นกำลังใจนะกันให้กันนำแน่พี่น้อง เป็นกำลังใจให้กัน พอได้เฮ็ดคลิปเอ่อต่อๆไปพี่น้อง เอาพี่น้องท่านใดได้เบิ่งก็ได้ได้ก็ อย่าว่ากันเนาะพี่น้องเนาะอ่ะถือว่าเบิ่งเพื่อความบันเทิงกันแล้วกันพี่น้อง <laughs> มาบาดนี้ใส่โลดพี่น้อง น้ำมันแห้งหมดแล้วขนมจีนดูดไป <laughs> นี่ ผักกระเต่าใส่โลดพี่น้องนี่ หืม แซ่บคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ย อืม ผักข้าวทอง บ่ต้องเอาใบออกพี่น้อง ใส่เบิดโลดอ่ะ ผักข้าวทอง บ่ต้องเอาใบออกจักเว้าแนวใดดอกพี่น้อง มันก็เป็นใบอยู่แล้ว <laughs> บอกไปออกมางงเจ้าของเองพี่น้อง อืม แซ่บนัวดีขนาดพี่น้องเลย ตีนไก่ต้มไปเปื่อยพี่น้องแซ่บดี นี่แหละพี่น้องเอ้ย ชีวิตหลังเลิกการเลิกงาน กินแล้วก็นอนพี่น้อง <laughs> มื้อเช้าก็ไปสู่งานต่อเนาะฝากพี่น้องให้เป็นกำลังใจน้ำแน่กันแล้วกัน โอ้ย คิดว่าบ่เผ็ดพี่น้อง เติมยังอยู่เด้ เบิ่งคือสีบ่เผ็ดพี่น้องเอ้ย กินไปแท้ๆมันเผ็ด อืม บั้นท้ายพี่น้อง โอ้ แห้งกินแห้งเผ็ดพี่น้อง เบิ่งสีคือสิบ่เผ็ด นึกไปกินมามันเผ็ด โอ้เรียบร้อยครับพี่น้อง เออขนมจีน น้ำยากะทิพี่น้อง ได้ตีนไก่ไม่แหนกินน้ำ <laughs> อ่ะ สำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ